สบายดีทุกคนมื้อนี้สละก็มาตลาดเช้าคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ
กล่องได้บ่
เอากล้องหน้าเจ้าก็ได้ กล้องเขาได้หาพัน ถ้าหมักถั่วก็ลายอีหลีมื้อนี้เนาะ
กล่องได้ลูกก็เพนเอางามมาลิ
หืมเฮาบ่มีแนวเฮ็ด
จ้า
อยู่ในแม่ตู้น่ะเด้มัดละห้าพัน
นายเวียนอยากได้มาแก่ดับ
อืม ปลาทูป้างามเลยปลาทูใหญ่ ปลาทูหนึ่งกับแพ็คละสิบห้าพัน
เขาปอกหน่อไม้นี่เราไปเรื่อย
มันก็อยากได้อยู่นะผิว อืมไข่หมูแดงก็มีเลยเนาะยามนี้
เอาตาเรา อ๋อเห็นเราจะขี่รถทางเราอ่ะ เอาไว้เหรอ เอาไหมคะ
มัดเท่าได้มาหน่อไม้เผาค่ะบ่
มันหาพัน
ได้แต่หาบ่ บ่ได้รุดบ่ เอ้ยอันนี้เท่าใดอันนี้ฮะ
สามไม้สิบ
แซ่บบ่กระปูยามนี่
บ้า
ความมัน
แซ่บมันแล้วกระปูเฮาพูดเอาเด้
อืมกระปูสามไม้สิบพันจากกระปูนา
ตัวแม่ด้วย
เนาะ
มีตัวแม่นี่
แต่มันยังบ่แซ่บคือนะ
บ้า มันคือเฮากินแล้ว
<laughs>
เออเฮา คันว่าเอาน้ำบ่อยากแซ่บ
เออ เออนั่นนั่นบ่
มีแต่ตัวแม่ด้วย
มัดหาบ่ได้รุดบ่ได้แต่หาบ่นะ
เออได้แต่ห้าจ้ะ
ไม้เผาหาพันมัดหนึ่ง สิบบาท เอาไปกินกับป่นกบคือสิแซ่บ สีสมๆหน่อยหนึ่งเนาะแห้งแซ่บแหละ
อืม
เอาแบบได้มันจังสิแซ่บ ตัวใหม่ๆนี่เจ้าว่าใครมันหอม
เข้าวันอ่อน ยาว
อะ ตัวสีใหม่ๆแหละกินกับป่นกบมันจังแซ่บ สามอันสิบก็บ่ได้บ่
บ่ได้เช้า ว่าคุณอยากเกิดมาเอามึง
เอาเท่านั้นแหละเฮากินบ่เบิดดอก
กี่โมงจะอะไร
แม่น บ่ได้เอา โลเท่าใดบ่มะม่วงอะนะคะ มะม่วงโลละสิบห้าจ้า กบกระพุเท่าใดนะบ่
รถอยู่นี่โคสิบห้านี่ครับ สี่สิบปะ
พูละสิบห้า จ้ะ <laughs> ละเบิ่งก่อน
ไหนได้นี่สี่สิบ
<laughs> ละเบิ่งก่อน ผักบงบ่มีนะเจ๊ เจ๊บ่มีบ่ผักบง กะมิกกะลายอีหลีเนาะหอยกับป้า
นั่นนะนักษาตัวเห็นหอยหลดออก
แต่หน่อไม้ลายอีหลี
เอาจักไปถ่าย
จักสิเอาหยัง จนชื่อเลยมักพริกกะมื้อหน้าก่อนมื้อหน้า
เขาจ้างตัดหญ้า
ไปซื้อซี้นหมูจ้า จะว่าเบิดแล้วไปจักซี้นหมูนี่ เบิดแล้วบ่ซี้นหมูงามเหรอบ่ เดี๋ยวว่าเบิดเลยจะเมื่อวานนี่นาบ่ได้กำไร เออเฮาฮู้อยู่มันนาค่ะจะว่าบ่นาของเฮาแหกทางนี้มันก็นาอยู่แล้ว ขี้ลายนะฮะ
งาม
บ่เอานะขี้ลายนะ
บ่ได้เงินนำเด้อมันเครื่องหมดแล้ว
เออคือเบิดไวแท้
ก็เครื่องดีมานำกัน
มาเบิ่งดูนะฮะเอามาให้ในของดีนะ
เดี๋ยวฟังจำเขาเจ้าว่า
<laughs>
อัน
ปลาแดกแซ่บจ้าเอาโตเอาโตมาให้ในปลาปลาปูหัดตัวหนึ่งไปกินจะว่าแซ่บ ป้าเราก็อ่อนคักอหลีเนาะนะ บ่มีเวลาแกง เครื่องอ้อม ซื้อเลยจ้ามื้ออื่น แม่น ว่ามีแต่หน่อไม้นะทุกคนเนาะ หน่อไม้หลายอีหลีมื้อนี้ หน่อไม้เป็นแต่แซ่บเด้อไอ้น้อยไปเอาไปแกงไป ไปหาเที่ยวไป <laughs> มาเอาคนสวยก่อนจ้าป้าคือแจ้งงามแท้นี่ ไปไปไปแกงน้ำเฮามื้อนี้ ซื้อไปแกงไว้ <laughs> ต้องบ่ไปจะเถื่อตัวแต่ มามาบัดนี้เบิดเลย และหมังบัวแซ่บ บัวแซ่บเลยเบิดและบัวหวานหมัดละหา จ่ายแล้วเงินฮะ เรียบร้อย <laughs> เออ
เขามาเขาเข่าทางนั้นเอง
ปลาปลาลายอีหลีงามอีหลีเนาะ งามอีหลีปลาหะเนาะ
แม่เขาไม่ได้อยากใส่เขาบ่มาเลยทางนี้
ปลาน้ำโขงจ้าสวยๆงามๆเนาะ
เจ้าพรรษา
เท่าไหร่ฮะโลหนึ่ง
สามสิบ อันนั้นแม่ ก็ยังมาเดินแฝด
สิได้กำไรอยู่บ่ บ่ได้รุดบ่ได้แต่สามสิบ มันบ่คักจักหน่อยก่อนสิมาเบิ่ง กระอืมกระปูค่ะ กระปูแดงเป็นแต่แซ่บเนาะ
โดยซื้อไหม มีทุกอย่างเด้อจ้า
มีทุกอย่างมื้อนี้ไม่ใช่หมากเบนหากินเลยพอติดติดใจได้ อ้าวของอยากเนาะมื้อนั้นเขาว่าแซ่บเด้ซะ ตัวเลนก็มีจ้ะ บ่กินเลยพอจะกินอ้ามีภาษาอันนั้นเขียดมักนาว
เขียนบางนาวก็มีเด้อจ้า
คือสิแพงเนาะเขียดมักนาวนี่เนาะ
บ่แพงปานใด
แต่อยากซื้อให้ย่าเนาะเห็นย่ามัก
ซื้อโลดมือตำอิดมือแรกแห้งมานแล้วนี่ฮะ
อืมเท่าไหร่ขายอยู่ไหนใด
สองขีดห้าสิบ
ปลาโท
อ้าวสองขีดมันก็หลายมันเบา
มันสิได้ขายสิบ่เฮ้ย
อ้าว มันเบา
ลองติดเบิ่งดูค่ะอย่าหายเด้อ เห็นหญ้าหมักก็เลยสิซื้อไปให้หญ้า
ให้เห็นยังซื้อโลดเบิดเท่านี้แหละบ่ได้มีเออหลักออกได้นี่ค่ะ
อีหยังอันนี้ฮะ อันนั้นหันบ่สองขีดฮะ
ยังบ่ทันได้ติดกะ
นั่นดิ
ตกใจแหละนี่เด้จ้า
อืมสิพอกินแสงหาสิบพันเห็นว่ากะ
ได้บักหลาย
ไปอ้อมใส่พี่สัง
โอ้ยมักแข้งมักเขือ อ้อมโลด แข้งมักเขืออ้อมใส่มักแข้งแนวมันตัดกัน
โอ้ย ลุบและหาสิบอันนี้
ห้าสิบเด้อ สองขีดครึ่งเลยนี่ค่ะไปติดโลด
ตืมสองโตบ่ได้บ่ <laughs> อีหยังโตหยังอันนี้บ่
สองขีดครึ่ง
กระหอกบ่
อันนี้ก็ห้องอันนี้หนูวายจ้า
เอาหนูวายคือเป็นอีสังอันเว้นหดหัวมัน
หนูวายอันหนูวายอันนี่นี่นี่เขาเจ้าอันกระทีบหนีบหัวมันเด้
อืมหนูวายกับกระหอก แลนก็มี
แลนก็มีวายก็มี
ตำก็มี
น้ำก็มี
แล้วสิมาจ่ายเงินเด้อ ตำก็มีจ้า ว้าจากโตอีหยังเนาะทุกคนเนาะ
สิบเฮ้ย มันบ่ละเย็น
เหนียวใหม่ก็คือโลสิบห้าเนาะเจ๊ <laughs> เหนียวเก่าเลยโลเท่าไดบัดนี้ อืม อ่าคลิปนี้สาวหละก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ